สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาพูดถึง ลิปแมทจิ้มจุ่มสองแบรนด์นะคะที่ชื่นชอบนะคะจนไม่สามารถบอกได้ว่าจะชอบแบรนด์ไหนมากกว่ากันนะคะ คือชอบทั้งสองแบรนด์ แล้วก็สองแบรนด์นี้ก็ มีความแตกต่างกันนิดหน่อยนะคะ มีข้อดีข้อเสีย ที่แตกต่างกันไปนะคะ แบรนด์แรกที่จะพูดถึงก็คือ LimeCrime ตัวนี้นะคะ ซึ่งคาดว่าหลายๆคนก็คงจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะ เพราะว่า Lime Crime นี่ แทบจะว่าได้ว่าเป็น แบรนด์แรกๆเลยนะคะ ที่ออกลิปแมทแบบจิ้มจุ่มออกมานะคะ ซึ่งก็ได้มาอยู่สี่สีนะคะ อย่างที่เคยบอกไว้ว่า Lime Crime เขาจะมีสีแปลกๆนะคะ โดยเฉพาะสีนี้ นะคะ ชื่อว่าสีแคชเมียร์นะคะ สีนี้จะเป็นสีแบบว่า เทาๆอมม่วงๆนะคะ เป็นนูดซึ่งสวยมาก เป็นสีแปลกที่สวยเหมาะสำหรับเวลาแต่งหน้าแน่นๆนะคะ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะคะ ส่วนอีกแบรนด์นึงเนี่ย ที่เคยบอกไปว่า ชื่นชอบไม่แพ้กับ Lime Crime เลยนะคะ ก็คือ thebalm นะคะ thebalm เองก็มีหลายเฉดสีที่แตกต่างกันออกไปนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เผอิญว่าสีแนวนี้กำลังเป็นที่นิยมนะคะ รู้สึกชื่นชอบมากนะคะ วันนั้น จัดจัดอันดับให้ดูนะคะ ไม่ได้เปิด รีวิวเนื้อสีให้ดูนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาลองดูเนื้อสีกันว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะคะ จะเลือกที่คู่สีนี้ค่ะ เขาจะมีความคล้ายคลึงกันมากนะคะ ตัวแรกคือ thebalm ก่อน thebalm ตัวนี้จะมีชื่อว่า Charming นะคะ จะเป็นสี Charming กับสีที่หลายคนพูดถึงของ Lime Crime ก็คือ Riot บางคนก็เรียก Riot บางคนก็เรียก Riot นะคะ ตัวนี้ สองตัวนี้นะคะ จะมีสีที่คล้ายคลึงกันมากอ่ะเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูดูที่ Lime Crime ก่อนแล้วกันเนาะ Lime Crime Riot นะคะ นี่นะคะ ตัวนี้จะเป็น Lime Crime นะคะ เดี๋ยวจะลองทาให้ดูนะคะ เม็ดสีเขาแน่นจริงๆนะคะ เม็ดสีค่อนข้างแน่นมาก สีสวยมากนะคะ อย่างที่เคยบอกไปว่า สีแน่นกินข้าวก็ไม่หลุดแทบจะไม่ต้องเติมเลยก็ได้ นี่คือข้อดีของ Lime Crime นะคะ ข้อเสียของมันมีนิดเดียวค่ะ ล้างออกยาก นะคะ เวลาเช็ดทำความสะอาดจะค่อนข้างหลายรอบหน่อยนะคะ แต่ก็เนี่ยจากที่ดูสีสันสวยงามมากแน่นมากเห็นไหมคะ อ่ะทีนี้มาดู thebalm กันบ้างที่ว่าสีเรียกได้ว่าเป็นคู่แฝดกันเลยนะคะสองสีนี้ สีนี้นะคะมีชื่อว่าสี Charming นะคะของ thebalm อ่ะเดี๋ยวจะลอง test สีให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ Charming จะออกอมชมพูมากกว่า นะคะ มากกว่า Riot ของ Lime Crime นะคะ เนื้อสีแน่นเช่นเดียวกัน แต่ข้อแตกต่างก็คือตัว Charming ของ The Balm เนี่ยนะคะ มันจะมีความเย็น แล้วก็ถ้าได้ดมที่ ตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยจะได้กลิ่นหอม เปิดมาจะได้กลิ่นหอมเลยนะคะ เห็นไหมคะ เขาบอกว่าเป็นสีคู่แฝด แตกต่างกันนิดหน่อยนะคะ ถ้าเป็นตัว Lime Crime Riot นะคะ มันจะออก แดงๆชมพูอาจจะแบบว่าอมน้ำตาลอีกนิดนึงนะคะ แต่ถ้าเป็นตัวของ The Balm Charming นะสีจะออกชมพู แดงอมชมพูไปเลย ไม่ไม่อมน้ำตาลนะคะ นี่นะคะ สีสุด love สองสีนี้นะคะ เป็นสีที่ชื่นชอบมาก แล้วก็สองแบรนด์นี้ถือว่าเป็นแบรนด์ที่ชื่นชอบมากๆเลยนะคะ ค่ะ ไหนๆเราก็มาดูเนื้อสีของสองแบรนด์นี้กันแล้วนะคะ ก็เผอิญว่ามีอยู่หลายสีอยู่เนาะ เดี๋ยวยังไงก็จะ ลองทาสีให้ดูนะคะ ว่าแต่ละสีมีความสวยงามยังไงนะคะทำไม aey beauty ถึงได้ชื่นชอบและชื่นชมนักหนานะคะ พอดีนะตอนนี้ มี The Balm อยู่สองแท่งนะคะ จริงๆมีสาม อีกสีหนึ่งชื่อว่าสีชิวารัสนะคะ ตอนนี้ยังหาไม่เจอค่ะ อยู่ในกลุ่มนะคะ สีอันนั้นจะออกเป็นชมพูแป๊ดๆนิดนึงนะคะ แต่ถ้าพูดถึงสีที่นิยมในช่วงนี้ก็น่าจะเป็นสีโทนประมาณนี้แหละ ก็เมื่อกี้ ทา ตัว Charming ให้ดูแล้ว Charming คือตัวนี้นะคะ เดี๋ยวจะเป็นอีกสีหนึ่งนะคะ ที่จะทาให้ดู มันมีชื่อว่าซินนะคะ สีอันนี้ก็จะคล้ายๆกับ Charming แต่สีอ่อนกว่านิดนึง ค่อนข้างจะ นูดกว่านิดนึงนะคะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ อ่ะ เปิดออกมาแล้วนะคะ สีนี้ จะเป็นสีชมพูนูดๆนิดนึงนะคะ แต่ทาออกมาแล้วได้สีสันที่ธรรมชาติสวยงามดีนะคะ อ่ะ มาลองดูกัน เห็นไหมคะ จะเห็นว่าสีอ่อนกว่าสี Charming อันนี้คือ Charming นะคะ อันนี้คือสีซินนะคะ เป็นของ The Balm ทั้งคู่นะคะ The Balm นี่ ถ้าดูจริงๆแล้วจะเห็นได้ว่า ความแน่นของเนื้อสีเนี่ยจะสู้ Lime Crime ไม่ได้นะคะ แต่ว่า ความเบาสบายปากเนี่ย The Balm ค่อนข้างดีกว่านะคะ แล้วก็ล้างออกง่ายกว่า แต่อย่างที่บอกนั่นแหละ ชอบทั้งคู่ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวมาดู Lime Crime สีอื่นที่มีอยู่ในสต็อกกันบ้างนะคะ พอดีมี Lime Crime อยู่สี่สีนะคะ เดี๋ยวไปดูสีอื่นกันเลยค่ะ อ่ะ สีนี้นะคะจะมีชื่อว่า Faded นะคะ จะอมม่วงๆนิดนึงนะคะ จะค่อนข้างเป็นสีแดงอมม่วง แต่เป็นสีที่แปลกๆอ่ะ อย่างที่บอกค่ะ ชอบ Lime Crime เพราะว่าเขาทำสีที่แปลกๆ ไม่ซ้ำใครนะคะ สวยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวทาให้ดูนะคะ นี่เลยนะคะ สี Faded ที่ทาไปเมื่อกี้นะคะ เห็นไหม สีสวย คือเหมือนมันผสมหลายๆสีในตัวเดียวกันนะคะ จะเป็นทั้งอมชมพูแดง แล้วก็มีเฉดม่วงอยู่ในตัวนะคะ ทานี้จะเห็นว่าเป็นชมพูนะ แต่ว่าเวลาทาที่ปากจริงๆเนี่ย จะอมม่วงมากเลยค่ะ มาดูสีถัดไปนะคะ จะเป็นสีที่เมื่อกี้เอ๋บอกว่ามันดูสีแปลกๆอ่ะ แต่สวยนะคะ มันมีชื่อว่าแคชเมียร์ สีแคชเมียร์จะเป็นม่วงๆอมเทาๆนะคะ ทาที่ปากแล้วสวยมาก เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ มันจะอมม่วงๆอ่ะ จะเทาอมม่วงสวยมากค่ะ นี่นะคะ สวยไหมอ่ะ สีนี้เนาะ เห็นว่าสีมันแปลกดีนะคะ ค่อนข้างถูกใจมากนะคะ ถ้ารู้จักแต่งนี่ แต่งหน้าออกมาจะสวยมากค่ะ อ่ะ มาดูสีสุดท้ายของ Lime Crime ที่มีอยู่นะคะ มันมีชื่อว่าคิวปิดตัวนี้นะคะ อันนี้จะออกอมชมพูหวานๆ จริงๆ อันนี้เขาออกมาเป็นเซตสามสี รู้สึกว่าจะมีสีเป็นโทนแดงๆ หรืออะไรสักอย่าง แต่อันนี้ไปขอแยกซื้อมานะคะ เพราะว่าสีอื่นไม่ใช่แนวอะค่ะ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ชมพูหวานๆของคิวปิดค่ะ เอาตรงนี้แล้วกันเนาะ อ่า นี่นะคะ หวานดีนะคะ สีนี้ค่อนหวานค่อนข้างหวานทีเดียวเชียวแหละ เห็นไหมคะ ถ้าสาวหวานคงชอบเนาะ คงถูกใจสาวหวาน แต่สำหรับเอถ้าถามว่าชอบไหมก็ชอบนะคะ แต่สีที่ชอบที่สุดของ Lime Crime คือสองสีนี้ค่ะ Faded ตัวนี้นะคะ ที่ว่าอมม่วงๆ กับความม่วงเทาของแคชเมียร์ที่มันมีความแปลกที่ยังไม่เคยเห็นกับแบรนด์อื่นนะคะ ก็เลยรู้สึกว่า อืม ชอบนะ นี่คือทั้งหมดนะคะของลิปสติกที่ชื่นชอบ เป็นขวัญใจเลยก็ว่าได้นะคะ หกแท่งนี้ชอบทุกสีชอบทุกแบรนด์นะคะ ยังไงวันนี้ก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ดูนะคะ เผื่อใครอยากได้ลิปแมทสักแท่งหนึ่งนะคะ อันนี้อาจจะเป็นตัวช่วยให้เพื่อนๆตัดสินใจได้นะคะ ว่าจะเลือกแบรนด์ไหนดีนะคะ แต่ละคนก็อาจจะมีความชอบที่แตกต่างกันไปนะคะสำหรับเอก็มาแนะนำให้นะคะ เพื่อเป็นแนวทางเพื่อเป็นตัวเลือกนะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ